ผมไดผมทุกวันนะครับ
แล้วต้องเฮ็ดหยัง
ผมบ่เสียเลย
อีแต่ว่า
ไดผมเจอความร้อนเจอสารเคมีเจอสเปรย์ทุกวันนะครับ
ของไปอี
ผมนี่มันต้องรุนแรงนี่ถึงยี่
เอา
<laughs>
ทำหน้าที่รับ ทำหน้าที่รับจบให้
ถึงยี่ผมถึงโอ้ถ้ารุ่นนะคำ
เอา
ถ้ารุ่นเส้นผมแห้งเรียง
ขอโทษได้ไหม
แต่ผมมันก็แข็งแรงนะมันทนได้เพราะมันใช้บอสแคร์ไง
เพิ่นมาส่องอีกแล้ว
เพิ่นเอื้อนหรอบ่เอื้อนอายบ่
พี่ทำไมไม่ถ่ายก่อนเหรอ
ว่าเพิ่นมาส่องเบิ่งว่าพร้อมไป
ตัวเองไม่ถ่ายอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ยันตะคิวกับท่าลิบกับพ่อ
มันบอกว่าเลทได้เที่ยงนี้ที
อุ้ยจักโมงแล้ว
11 โมง
อ้าวนี่พี่อ้นมา
11 โมง 19
มาแบบนี้
15 นาทีจับเวลาเลยแต่งหน้าแม่อี
มาเร็ว
คันแต่งโดนบ่งามบ่
ตื่นไป ขับรถมาฮอดจักโมง
มันบอกว่า มันบอกว่าใครสั่งกูจองไป9 โมง
เป็นไผ
เอานั่งเครื่องมาบ่นี่
มันนั่งเขินมาก
มาพร้อมพ่อใหญ่
พระเอกพระเอก
เอะ
เออมาพร้อมกันเบิด
เออนะอุดร
ขอนแก่น
เอาคือมีโจ
เอาบ่
พ่อเยโจบอก
มาพร้อมพ่อใหญ่โจ
อืม
พ่อใหญ่โจกับดาบซอ
เพราะว่าเขาไปเบิ่งอ่ะ
แล้วน้องอิง
เขาไปเบิ่งสาวน้อยเมื่อคืน
ผู้ใด
คนบอกหลายเลยแท้
อยู่นนสังพิมพ์ขับมา
อันนี้บ้านกุดินจีที่งาน
อ๋องาน
เออ
จริงๆเขาจ้างใจเกินร้อย
เรา
แม่นบอก
เออ
เออ ใจเกินร้อยอัน รับงานสอนงานอยู่โคราชเขาจ้างไปก่อน
ใส่เลย
หมุนมาสั่นแม่
เป็นหยังคือหมุน
เอาไขร้านเดี๋ยวอันหมุนเออ
อ๋อมันต้องไขลานไว้แม่นแม่นแม่น
ข่อยเนี่ยซุ้มเหมือน
เขามีเครื่องเขย่าได้ลูกมีเครื่องเขย่ามันเลยอ่ะไปซื้อ
อันนี้ตลอด แม่นบอแม่
บอก
เอาใส่ไว้มันก็สิเขย่าคือยังเขาใส่
เออแม่นบอ
แม่น
แสดงว่ามันต้องเป็นเคสแน่เลยเคสแบบนี้
ไปถามร้านเขามีเครื่องเขย่าปะ แม่บ่เคยใส่ก็ยองสิละคัน
นวล
เมื่อกี้คนเบิ่งอยู่อั่นเพจอายุเพจนั่นตั้งว่า3,000 กว่าแหม
บอ ถามนะ
เอาลูกปักหมุดมันเป็นซั่นแหละ
บอแม่นคุณหัวขายของ
แม่น
เออเขาฮู้ว่าขายของเขาเห็นซั่นล่ะ Facebook มัน
ขายของก็เว้าเรื่องอื่นนำอยู่หมู่เจ้าก็ฟังไปไปหาบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันดอกแต่ว่าซื้อให้แหน่
เดี๋ยว แม่โดน แม่โดนหลอกแม่โดนหลอกสั่งแคบหมูมันไปเป็นของพ่อแย่นฟินแลนด์แหมเพจแหม แม่ก็สั่งไปให้น้องเนาะสั่งแล้วก็โอนเงิน400สิ มันเป็นเพจปลอม
อืม
แล้วไปหลอกเงินคนแล้วก็แคบหมูก็ไม่ได้กิน
เนี่ยพี่น้องเนี่ยโตแท้ของแท้เจ้าของผลิตภัณฑ์มาขายแท้ผู้เจ้าต้องซื้อตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นผู้เจ้านี่
อืม
มันสิไปเชื่อหรอก
ที่ไปหาซื้อน้ำเพจปลอมบ่ได้เด้
เออ
เออ
สืบน้ำเป็ดแท้ก่อน
แม่นี่ซื้อน้ำคนนี่แม่เจ้าของแม่ขาย
โตเป็นๆเลยนี่เว้านี่
สาวมาชาร์จ
คือสิไปซื้อน้ำผู้ใดเดี๋ยวนี้มันก็ต้องซื้อน้ำเฮาเด้
เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ แม่นโตซ้อเจ้าเว้าถือบักคักเลย
บ่อยได้ดีบ่อยได้ดี
แอนเด้นี่
เออ คือบ่เปิดอีกกับปิ่นโตมันมีอยู่เด้อลูกตักกินแต่วุ้นเส้นก็ได้เด้อ
พี่น้องระวังออมอันนี้แท้นี่เพจเดี๋ยวนี้แท้นี่
เอาปิ่นโตมากิน
แท้เดี๋ยวนี้ขณะนี้เวลา 11:23 น.